พ คพสสส ใช้การประชุมสัญจรเป็นกลวิธีในการพัฒนาศักยภาพของเครือข่าย ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาได้เกิดเครือข่ายย่อย นอกเหนือไปจากเครือข่ายของคณาจารย์อีก 4 เครือข่าย ดังนี้ เครือข่ายของบุคลากรสายสนับสนุน หรือ สคพท
ระยะแรกเราเริ่มจากการสำรวจแล้วก็ทำวิจัยในความต้องการของพวกเราเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของสสส.ใช่ไหมครับและต่อจากนั้นเราก็พยายามสร้างเวทีนี้ให้เป็นการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้สำหรับบุคลากรสาธารณสุขด้วยกันครับเราคาดหวังว่าบุคลากรเนี่ยจะมีการพัฒนาตัวเองในเรื่องของสุขภาพทางจิตและกายสำหรับตัวเองและครอบครัว แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาให้กับชุมชนที่ตัวเอง อาศัยอยู่ครับ
เครือข่ายของนิสิตนักศึกษาเภสัชศาสตร์ หรือ สนพท.
นิสิตนักศึกษานะครับ เราจะมี concept ของการสร้างเสริมสุขภาพ เราจะทำผ่านการทำกิจกรรมเป็นหลักนะครับ จะสะท้อนออกมาในรูปของการสร้างเสริมสุขภาพเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมของแรกพบสนพท โดยที่เรามุ่งหวังเพื่อว่าเราต้องการที่จะสร้างผู้นำของการทำกิจกรรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพทั้งในระดับของภายนอกมหาวิทยาลัยและระดับ ภายในมหาวิทยาลัยเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนกิจกรรมก็คือกิจกรรมของ ค่ายหมอยาสร้างเสริมและเรียนรู้ชุมชนครับ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะรวมนิสิตนักศึกษาจากทั้ง 16 สถาบันเลยนะครับ ไปออกค่ายเพื่อพัฒนาชุมชนด้วยกันนะครับ
เครือข่ายร้านยาคณะเภสัชศาสตร์ สร้างเสริมสุขภาพ
เภสัชกรเป็นหนึ่งในบุคลากรสาธารณสุขที่ใกล้ชิดประชาชนที่สุดโดยที่ประชาชนเขาเข้ามาหาด้วยตัวเขาเอง มันความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแบบนี้ค่ะมันทำให้ร้านยาเนี่ยสามารถที่จะใส่กระบวนการที่ทำให้เขาตระหนักถึงความเจ็บป่วยหรือการดูแลสุขภาพด้วยตัวของเขาเองได้เนี่ยแล้วเภสัชกรเป็นแค่ผู้ที่เหมือนกับ ดึงความเจ็บป่วยของเขาอะค่ะให้เขาตระหนักด้วยตัวของเขาเองแล้วก็ช่วยเขาในการเฝ้าระวังภาวะเสี่ยงก็จะเป็นหน้าด่านที่ใกล้ชิดที่สุดที่จะบอกเขาว่าอะไรล่ะคือปัจจัยเสี่ยงหรือภาวะที่คุกคามภาวะสุขภาพของเขาแล้วก็ปรับให้เขา เข้าใจภาวะนั้นแล้วก็ปรับเปลี่ยนปัญหานั้นด้วยตัวของเขาเองแล้วก็สามารถที่จะลดการใช้ยาที่ไม่จำเป็นได้ด้วยตัวของเขาเองเพราะเกิดความตระหนักด้วยตัวของเขาเอง
เครือข่ายห้องปฏิบัติการปลอดภัย
จริงๆแล้วห้องปฏิบัติการมันเกี่ยวข้องกับสารเคมี และกิจกรรมต่างๆมากมายในห้องแลบที่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้เราก็ควรให้ทุกคนตระหนักรู้นะแล้วก็ป้องกันดีกว่าแก้นะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง มีการให้ความรู้ในคนที่ไม่รู้นะแล้วก็พยายามให้ทุกอย่างเข้าระบบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องความไม่ปลอดภัยค่ะ
บุคลากรเนี่ยเป็นคนที่อยู่ปฏิบัติอยู่ในหน้างานจริงๆ ก็จะรู้ว่าความปลอดภัยของสารตัวไหน หรือว่าสารตัวไหนมีความปลอดภัย หรือว่ามีความอันตรายอย่างไร ก็จะจัดการได้อย่างถูกต้องค่ะ แล้วบุคลากรเนี่ยก็จะเป็นคนที่ถ่ายทอดความรู้ต่างๆเนี่ยไปสู่นิสิตหรือคนที่มาใช้ห้องปฏิบัติการนั้นๆ ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ นำไปสู่ การสร้างเป็นวัฒนธรรมขององค์กรให้ได้ต่อไปสิ่งที่หวังไว้ค่ะ
โดยสรุป เมื่อเทียบกับเป้าหมายผลลัพธ์ 3 ประการที่ตั้งไว้ ประเมินได้ว่า คพสสส สามารถบรรลุเป้าหมายผลลัพธ์ที่ชัดเจนใน 2 ข้อแรก คือ เกิดคณะเภสัชศาสตร์ที่ให้ความสำคัญต่อการสร้างเสริมสุขภาพ และเกิดชุมชนที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพ ส่วนผลลัพธ์ที่เหลืออีก1ข้อ คือ เกิดเภสัชกรรุ่นใหม่ ที่มีความตระหนักต่อสังคม ทำงานเพื่อสังคม ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอในการสรุปผล ซึ่งต้องมีการติดตามการประเมินอย่างต่อเนื่องต่อไป ผลที่ดี ย่อมเกิดจากการสร้างเหตุที่ดี และลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นฉันใด เภสัชกรรุ่นใหม่ที่ผ่านกระบวนการของแผนงาน คพสสส ตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ก็น่าจะเป็นเภสัชกรที่มุ่งเน้นการสร้างเสริมสุขภาพแก่ประชาชน และจะเป็นพลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่สังคมแห่งสุขภาวะอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเป็นสังคมที่มีพฤติกรรม สุขภาพดีได้โดยไม่ใช้ยา และมีการใช้ยาอย่างเหมาะสมได้ต่อไป
มงคลนามเภสัชกรรมเป็นหนึ่งพึงจำงามขจรรวมพลังเภสัชกรเภสัชขจรระบือกล่าวแกร่ง ทุกถิ่นไกลทั่วไทยรวมแรงต่างเข้มแข็งด้วยกันทุกคน รวมใจกันยึดมั่นคุณธรรมเภสัชกรรม เพื่อปวงชน ปวงโลกามีมากหลากล้นเราสอเราค้นคิดยามาป้อง ทั้งฉีดกินหมดสิ้นทั้งพ้อง เพื่อป้องกันโรคภัยนักขนา
ล้วนตั้งใจเมื่อได้รวมใจรวมในนโยบาย
หมายมั่นในสวัสดิภาพของชาวประชา
ของโรคภัยขจัดออกไปอย่าให้มันมีทาง
แม้ นประชาไกลห่างโรคาพวกเราพอใจ มงคลนาม มงคลนาม มงคลนามเภสัชกรรม มงคลนามเภสัชกรรมเป็นหนึ่งพึงจำจนเจนใจ รวมพลังเภสัชทั่วไทยเขียวมากอกสดใสรักดังชีวา ถึงอยู่ได้ร่วมใจบูชาเภสัชสถาบันแสนเกรียงไกร มงคลนามเภสัชกรรมเป็นหนึ่งพึงจำนามขจรรวมพลังเภสัชกรเภสัชขจรระบือกล่าวแกร่ง ทุกถิ่นไกลทั่วไทยรวมแรงต่างเข้มแข็งด้วยกันทุกคน รวมใจกันยึดมั่นคุณธรรมเภสัชกรรมเพื่อปวงชนปวงโลคามีมากหลากล้นเราสอเราค้นคิดยามาป้อง ทั้งฉีดกินหมดสิ้นทั้งพ้องเพื่อป้องกันโรคภัยนักขนา ล้วนตั้งใจเมื่อได้รวมใจรวมในนโยบาย หมายมั่นในสวัสดิภาพของชาวประชา ของโรคภัยขจัดออกไปอย่าให้มามีทาง แม้นประชาไกลห่างโรคาพวกเราพอใจ มงคลนาม มงคลนาม มงคลนามเภสัชกรรม มงคลนามเภสัชกรรมเป็นหนึ่งพึงจำจนเจนใจ รวมพลังเภสัชทั่วไทยเขียวมากอกสดใสรักดังชีวา ถึงอยู่ได้ร่วมใจบูชาเภสัชสถาบันแสนเกรียงไกร